มีกินมีใช้ก็มีความสุข ลองคิดดูว่าถ้าความสุขพื้นฐานเป็นสิ่งที่เอื้อมถึงง่ายๆได้ทุกครอบครัว สังคมไทยจะเป็นสังคมที่มีความสุขขนาดไหน จากเด็กหนุ่มลูกชายชาวจีนโพ้นทะเล ที่ออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุ 15 ปี เพื่อมาเรียนรู้การค้าขายของบิดา เฮงเทียมแซ่ลีหรือนายห้างเทียมในวันนั้น เริ่มเดินทางก้าวแรกด้วยร้านค้าเล็กๆ ขายของเบ็ดเตล็ดที่เน้นของกินของใช้ ซึ่งแตกต่างจากใครๆในยุคสมัยนั้น โดยมีชื่อว่า ร้านเฮียบเส้งเชียง ซึ่งต่อมาเติบใหญ่จนกลายเป็นบริษัทสหพัฒนพิบูล สหพัฒนพิบูล คือหนึ่งในบริษัทจัดจำหน่ายของคนไทยที่ใหญ่ที่สุด และมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่งมอบสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน ที่มีคุณภาพในราคายุติธรรมที่ทุกคนเอื้อมถึงได้ง่ายๆ ให้ทั่วถึงทั่วไทย จนเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีบ้านไหนที่ไม่เคยมีสินค้าของสหพัฒน์
สหพัฒนพิบูล ชื่อสหพัฒน์ที่หนึ่งมาจากไหน มาจากภาษาจีนเรียกว่าเฮียบเส้งเชียง เฮียบนี่ก็คือสห เส้งก็คือพัฒนา เชียงก็พิบูล เฮียบเส้งเชียงก็คือสหพัฒนาพิบูล รวมพลัง แล้วก็เจริญขึ้นมา
จากแนวคิดที่แน่วแน่ของดร.เทียมโชควัฒนา สหพัฒนพิบูลได้เติบโตขึ้นเป็นองค์กรที่มีคุณค่าสำคัญ 5 ประการ คือ รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว ขับเคลื่อนด้วยความซื่อสัตย์ ก้าวไปไม่หยุดยั้ง มุ่งสู่ความเป็นเลิศ เพื่อสร้างสรรค์สังคม
ในห้างเทียมเนี่ยเดี๋ยวคุณเทียมเนี่ยนะฮะเป็นคน คิด ว่า โลโก้นี้มีความหมายอะไรนะฮะ โลโก้นี้มีความหมายว่าข้างนอก กลมข้างในสี่เหลี่ยม นะฮะ ความหมายก็คือว่า ข้างในอ่ะเราต้องมีระบบเรียบร้อย แต่ รอบนอกเนี่ยนะเมื่อเราทำการค้ากับคู่ค้าเราต้องยืดหยุ่นได้ นะต้องมีสร้างมิตรภาพสัมพันธภาพที่ดีกับเขาหมายถึงว่ามันกลม เป็นภาษาจีนว่า กัวอี ไหลซีปัง
สิ่งที่สหพัฒน์ อาจจะแตกต่างจากคนอื่น ก็คือว่าสหพัฒน์เราเน้นความสัมพันธ์กับคู่ค้าเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ย ร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าทั่วไปหรือร้านค้าสมัยใหม่เราจะเน้นความสัมพันธ์ทั้งนี้เราจะเข้าใจกันเราจะพูดคุยกันเราจะปรับเปลี่ยนและปรับปรุงกระบวนการต่างๆเพื่อให้สินค้าและบริการของเราเข้าถึงผู้บริโภคอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ
Harmony รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว ด้วยหลักการ มากคนมากวาสนา
ปรัชญาหนึ่งของคุณปู่ คุณเทียมโชควัฒนาก็คือมากคนมากวาสนา หลายๆองค์กรมองว่ามากคนมากปัญหา แต่คุณเทียม สอนเราว่ามากคนมากวาสนานั่นหมายว่า คนยิ่งเยอะ ถ้าเรา มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน มี core value เดียวกัน จะสร้างคุณค่าให้กับบริษัทและสังคมไทยได้ สหพัฒนา นอกจากจะพัฒนาคู่ค้าซัพพลายเออร์แล้วก็คือพัฒนาคนด้วย คนที่เข้ามาในองค์กรเป็นคนที่มีคุณค่า และยิ่งมากก็จะช่วยเสริมวาสนาของบริษัทของเรา เราจึงเห็นคุณค่าของบุคลากรและคนของบริษัทของเรา เป็นสิ่งสำคัญมากครับ
ความร่วมใจทั้งภายในและภายนอก ความกลมเกลียวของพนักงาน ความเชื่อใจของคู่ค้า ผลักดันให้สหพัฒน์ก้าวต่อไปอย่างต่อเนื่อง ไม่มีหยุด
คือจุดแข็งของเราเนี่ยคือการที่เราไม่ขยายตัวเร็วเกินไป เราขยายตัว หรือเพิ่มธุรกิจของเราเนี่ยแบบมั่นคง แบบระมัดระวัง แต่เราจะตัดความสุ่มเสี่ยงออกไป นะเพราะคุณพ่อบอกว่า เวลาเราทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยถ้าทำแล้วล้มเหลวเนี่ย คนที่เดือดร้อนไม่ใช่ตัวเราคนเดียวนะ ลูกน้องเรา 1,000 คน กับครอบครัวอีกคูณ4คูณ3มันเดือดร้อนทั่วหน้าถ้าเราเจ๊งถ้าเราล้มเหลว
Advancement ก้าวไปไม่หยุดยั้ง ด้วยหลักการ เร็ว ช้า หนัก เบา
เร็วช้าหนักเบาคือแนวคิดการทำงานของดร.เทียมครับ เร็วคืออะไรครับ สิ่งสำคัญก็ต้องทำก่อน ช้าอะไรที่ต้องค่อยๆคิดให้รอบคอบก็อย่าผลีผลาม หนักก็คือว่าเรื่องสำคัญก็ต้องให้น้ำหนักมาก หรือบางเรื่องเราต้องลงไปทำเอง เบาคือเรื่องเล็กๆน้อยๆให้คนอื่นช่วยก็ได้ ทุกวันนี้ทุกคนในสหพัฒน์ก็ยังใช้หลักการนี้อยู่ครับ บริษัทที่เก่งที่สุดไม่จำเป็นต้องเร็วที่สุดนะครับ แต่เน้นความก้าวหน้าแบบมั่นคง รอบคอบ ก้าวอย่างมีสติ ทำธุรกิจด้วยคุณธรรมเพื่อประโยชน์ที่ยั่งยืน เหมือนคำสอนของดร.เทียมที่บอกว่ารอบคอบจึงมั่นคง เราก็ก้าวอย่างมั่นคงด้วยแนวคิดเร็วช้าหนักเบานี่แหละครับ
แนวคิดในเรื่องการเติบโตของสหพัฒน์ไม่ใช่แค่องค์กรเติบโต แต่ทุกก้าวของสหพัฒน์ยังคงมุ่งมั่น พัฒนาให้สังคมพร้อมเติบโตไปด้วยเช่นกัน Social Responsibility เพื่อสร้างสรรค์สังคม ด้วยหลักการ ยิ่งผลักน้ำออกไป น้ำก็จะยิ่งไหลเข้ามา
เพราะเราใช้วิธีการขายที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนะขายแบบซื่อสัตย์นะพูดง่ายนะไม่ต้องโลภมากอย่าหวังกำไรมากกำไรเท่าที่พอใช้ได้แล้วก็อย่าลืมช่วยสังคมส่งเสริมสังคมให้ดีขึ้นนะนี่คือเป้าหมายหลักเลยอนาคตถึงแม้วันนี้หรือ100 ปีข้างหน้าก็ต้องทำแบบนี้นะครับ
เราเปิดกว้างสร้างสังคมที่เป็นสุข ด้วยมูลนิธิและโครงการสร้างสรรค์สังคมต่างๆมากมาย
สหพัฒน์เติบโตมาก็เพราะสังคมไทย เราไม่ได้ขายของโปรเจกต์ใหญ่ๆโปรเจกต์หนึ่งแล้วรวยเลย เราต้องขายให้อาเฮียอาแปะอาเจกอาซ้อมากมาย แล้วก็แต่ละเจ้าก็ช่วยกันสนับสนุนเป็นกำไรของบริษัทมา เพราะฉะนั้นสังคมไทยจึงเป็นสิ่งที่เรา value มาก เราจะต้องคืนกลับไปสังคม
และการผลักน้ำออกไปเช่นนี้ ส่งผลเป็นการเติบโตที่ไหลเข้ามา สร้างเสริมให้สหพัฒน์ขยายตัวกว้างขวางไม่หยุด Passion for Excellence มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ด้วยหลักการ แค่หยุดอยู่กับที่ ก็เป็นผู้ล้าหลัง
คุณปู่เคยพูดไว้ว่า แค่หยุดอยู่กับที่ก็เป็นผู้ล้าหลัง เพราะว่าโลก พัฒนาไปเรื่อยๆ คู่แข่ง พัฒนาไปเรื่อยๆ ถ้าเราหยุดเราคิดว่าเราดีแล้ว เมื่อเปรียบเทียบแล้วเราก็ล้าหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัท จึงเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วนำมาประยุกต์ใช้ ในส่วนต่างๆของบริษัทอย่างตลอดเวลามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และไม่ใช่พัฒนาคนเดียวครับ สหพัฒนาก็คือต้องพัฒนาร่วมกัน หรือแม้กระทั่งคู่ค้าของเรามีการพัฒนาอะไร เราก็จะเรียนรู้เพื่อนำมาพัฒนาเราด้วยเช่นกัน และนี่คือสหพัฒน์ครับ
สหพัฒนพิบูล จึงเป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ บริหารโดยคนไทยด้วยมาตรฐานสากล มีระบบโลจิสติกส์ที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ขนส่งรวดเร็วตรงเวลา และมุ่งมั่นพัฒนาระบบการจัดจำหน่ายแบบครบวงจร ครอบคลุมทุกช่องทางการขาย และมีเครือข่ายกว้างขวางทั่วประเทศไทย Truthfulness ขับเคลื่อนด้วยความซื่อสัตย์
อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านพูดตลอดเวลา นะพูดถึงความดีความซื่อสัตย์นะฉะนั้นความซื่อสัตย์ทั้งของท่านเนี่ยสะท้อนมาให้เราเห็นตั้งแต่ นานมาแล้ว แล้วในคำเขียนคำสอนต่างๆนะปรัชญาที่ท่านเขียนเป็นเล่มเลยนะฮะก็มีแต่ความซื่อสัตย์เป็นส่วนใหญ่นะทำให้เราปลูกฝังตัวเองไปความคิดของเราตลอดเวลาว่า ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดถือเป็นตลอดไปนะครับ
สหพัฒน์ก็จะก้าวต่อไปเรื่อยๆ ภายใต้ DNA ของนายห้างเทียมโชควัฒนานะครับ DNA ของความขยันอดทน ซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญ DNA ของการใส่ใจคู่ค้าของเรา ไม่เอาเปรียบรักษาเครดิต ล้วนเป็นสิ่งที่นายห้างเทียมปลูกฝังมา ไม่ว่าใครจะขึ้นมานำองค์กรสหพัฒน์ในอนาคต ก็จะมาด้วย DNA นี้เสมอไปครับ
การจะก้าวตามรอยใครสักคน เราต้องมีศรัทธามากแค่ไหน แต่สำหรับที่สหพัฒน์ เราทุกคนรู้ซึ้งหมดใจว่า เรามีความสุขที่ได้ก้าวตามรอยผู้ซึ่งเป็นที่รักเคารพที่สุดณที่นี้ นักปรัชญา นักคิด นักการตลาด ผู้เรียนรู้ตลอดเวลา ดร.เทียมโชควัฒนา ผู้ก่อตั้งบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน
แต่นายห้างสร้างตัวความซื่อสัตย์สุจริตความซื่อสัตย์สุจริต นะต้องสร้างตลอดเวลา นะ เรายิ่งใหญ่ ก็ต้องยิ่ง ระมัดระวัง นะ เหมือนกับถ้าเรา จะปีนขึ้นสูง เราเหมือนกับปีนเขาเราต้องก้ม นะต้องก้มแต่ถ้าเรายืดเกินไปนะมันจะตกภูเขา นะ เวลายิ่งใหญ่เราต้องยิ่งต้องถ่อมตัวให้เยอะ นะไม่ใช่ไปอวด
สิ่งที่สำคัญที่สุดข้าพเจ้าเกิดมาหลายทำกับข้าวมาหลายสิบปี ไอ้ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่เนี่ยไม่ใช่หลายพันอาจจะหลายหมื่นนะทุกวันมีปัญหาทั้งนั้น แต่ข้าพเจ้าถือหลักหลายหลัก ถือหลักอันหนึ่งคือว่า เราจะไม่เอาเปรียบเขาเราจะเอาใจเข้ามาใส่ใจเราเราถือหลักยุติธรรม